ใช้กีฬา เพราะว่ากีฬานี่คือสร้างคนคนสร้างชาติ กีฬาสามารถสร้างอาชีพ ให้กับเราได้ หลายๆคนคนไทยนักกีฬาไทยหลายๆชนิดหลายๆประเภทมีชื่อเสียงระดับโลก ไม่ว่ากีฬากอล์ฟ ที่กำลังฮิตอยู่ทุกวันนี้ก็คือ เทคบอล เทคบอลเอากีฬาเปตอง โดยใช้ลูกฟุตบอลเล่นแทนลูกปิงปอง แต่คนไทยมีทักษะทางด้านตะกร้อทีนี้ฝรั่งก็เลยเงือดเลยเดี๋ยวนี้ ลูกฟาดเทคบอล ซึ่งเอา นักเอากีฬาตะกร้อไปใช้ แชมป์โลกก็แชมป์โลกครับคนไทยไปปีแรกก็ทะลุเข้าจนจนจนฝรั่ง ต้อง นำเอานักตะกร้อของไทยนี่ไป ออกทีวีแล้วเดี๋ยวนี้เพราะผสมผสานก็วัตถุประสงค์ก็ให้ลูกๆทุกคนได้มีความสามารถแสดงออกทางด้านการกีฬาแสดงออกให้เต็มที่นะครับแล้วก็ที่สำคัญพละ ละไมร่างกายแข็งแรง ห่างไกลยาเสพติดอันนี้สำคัญมากนะครับฝากด้วยขอบคุณคณะคุณครูและแขกผู้มีเกียรติที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมการแข่งขันกีฬานักเรียนสันติพัฒน์เกมในวันนี้ ขออวยพรให้คณะคุณครูนักเรียนเยาวชน นักกีฬาและผู้ปกครองทุกท่านจงมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ มีความสุขความเจริญยิ่งยืนนาน ขอให้จัดการแข่งขันในวันนี้สันติพัฒน์เกมในวันนี้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วกับผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาภายในสันติพัฒน์เกมณบัดนี้ครับ
ครับในการนี้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับได้ลั่นฆ้องเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ฆ้องก็จะใหญ่ นิดหนึ่งนะครับ <laughs> ครับ นี่ครับสัญญาณลั่น ฆ้องลั่นนะครับนะเป็นการเปิดการแข่งขันกีฬาของโรงเรียนสันติพัฒน์ ยิ่งใหญ่อลังการเลยทีเดียวนะครับปีนี้นะครับถ้ามีพลุก็จะจุดพลุนะ ครับ นี่ครับและเรียนเชิญท่านประธานที่แท่นพิธีอีกครั้งหนึ่งครับที่แท่นพิธีอีกครั้งหนึ่ง นะครับแท่นพิ
น้ำมันมัน
ครับในลำดับต่อไปก็จะเป็นการเบิกตัวนักกีฬาวิ่งคบเพลิง นะครับสันติพัฒน์เกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อ่า ครับตอนนี้นักกีฬาก็วิ่งมาแล้วนะครับ สำหรับประวัตินักกีฬาวิ่งคบเพลิงนะครับชื่อสกุลนางสาวฉัตรธริกาบุญมานะครับเกิดเมื่อวันที่ห้า นะครับพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บ้านเลขที่ห้าหมู่เจ็ดบ้านหลุบคาตำบลหนองปลาหมออำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่น นะประวัติการศึกษา ปรบมือด้วยครับเวลานักกีฬาวิ่งคบเพลิงวิ่งผ่านนะครับนะปรบมือให้กำลังใจนะครับประวัติการศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับประถมจากโรงเรียนบ้านหลุบคา สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนสันติพัฒนกิจวิทยา และปัจจุบันเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกของโรงเรียนสันติพัฒนกิจวิทยา ประวัติและความสามารถด้านกีฬาได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนและอำเภอโนนศิลาเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลและเซปักตะกร้อ ระดับจังหวัด และเป็นนักกีฬาฟุตบอลหญิงของโรงเรียนสันติพัฒนกิจวิทยาเพื่อเป็นเกียรติให้กับนักกีฬาวิ่งคบเพลิงขอให้นักกีฬาทั้งหมดซ้ายหัน เออกลับหลังหันครับขออภัยกลับหลังหันครับ อ่า นักกีฬาวิ่งคบเพลิงโค้งคำนับสามารถจุดได้เลยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาวิ่งคบเพลิงของเรานะครับเนี่ยไฟในกระถางคบเพลิงนะครับได้จุด ลุกโชติช่วงชัชวาลแล้วนั่นหมายความว่าสันติพัฒนกิจวิทยาเกมเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการครับ นักกีฬาทั้งหมดกลับหลังหัน ครับในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญ นักกีฬาอาวุโสนำกล่าวคำปฏิญาณตนครับ ตรงนี้เลยครับอ่าแล้วตัวแทนที่ถือธงประจำสีครับวิ่งมาเลยครับ
นักกีฬาทุกคน
ครับสำหรับประวัตินักกีฬาอาวุโส นะครับชื่อสกุล นายสุวิทย์บัวละครเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ณ บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ด บ้านโคกสง่า ตำบลทางขวาง อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น สถานภาพสมรส กับนางนิตยาพันไทยสงฆ์ประวัติการศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านโคกสง่าสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมตอนปลายจากโรงเรียนเมืองพลพิทยาคม และสำเร็จระดับอุดมศึกษาหลักสูตรรัฐศาสตร์ ชนศาสตร์จากมหาวิทยาลัยราช รามคำแหง ประวัติและความสามารถด้านกีฬา แชมป์กีฬานักเรียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี จังหวัดขอนแก่น เป็นนักกีฬาโค้กครับจังหวัดขอนแก่น เป็นนักกีฬาโรงเรียนอัสสัมชัญกรุงเทพ และอบรมฟุตบอล เป็นโค้ช อบรมโค้ชฟุตบอลจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่งครูธุรการโรงเรียนสันติพัฒนกิจวิทยาครับ
นักกีฬา กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า นายสุริศบัวละคร ขอประกาศตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัครเล่น และขอปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้าจะแข่งขันกีฬา ด้วยจิตใจของนักกีฬาอย่างแท้จริง
ครับขอบคุณนักกีฬาอาวุโสและตัวแทนผู้ถือธงครับเข้าประจำที่ครับขอให้เราปรบมือให้กับนักกีฬาอาวุโสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับใน ส่วนของพิธีการเปิดการแข่งขันก็ เสร็จสิ้นลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับในลำดับต่อไปก็จะ ได้เลื่อนขบวน นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายภาพก่อนนะครับถ่ายภาพรวมหลังจากนั้นก็จะให้ขบวนนักกีฬาได้เคลื่อนขบวน ไปยังเต็นท์กองอำนวยการของแต่ละสีนะครับแล้วก็จะได้ชมการแสดง นะครับของแต่ละสีนะครับก็ให้ไปเตรียมความพร้อม นะครับและเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติคณะครูนะครับได้ร่วมถ่ายภาพ นะครับที่ที่ด้านหน้านะด้านหน้ากองอำนวยการนะครับ เรียนเชิญครับ ที่ดาประจำสีขยับเข้ามาครับ อ่าธงประจำสีด้วยอ่ะธงประจำสีอ่ายืนด้านข้างเลยครับ ป้ายก็รอใช้ปีหน้านะครับ <laughs> วัสดุเหลือใช้นะครับเก็บรักษาไว้นะครับปีหน้า อาเรียนเชิญเลยนะครับแขกผู้มีเกียรตินักกีฬาที่อยากถ่ายถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับก็สามารถมาถ่ายได้นะครับ อ่ามาข้างหน้าครับมาข้างหน้าตัดตัดแถวมาข้างหน้าอ่ามาเลยครับนี่ชุดรีไซเคิลจาก ผ้าสแลน นะครับ อันนี้เหมือน เห็นเขาอันไว้กั้น กั้นโรงไก่หรือเปล่านี่ ไปลักเข้ามาหรือเปล่านี่ นี่ตามด้วย นะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะถ่ายรวม ทุกสีก่อนหลังจากนั้นก็จะให้ถ่ายแต่ละสีนะครับ
หนึ่งสองสามยิ้มนะครับผม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่ะเดี๋ยวอีกกล้องหนึ่งครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ่ะเฮหน่อยครับเฮหน่อยนะครับ ครับผม พี่มังนับเลยครับ
อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะนับนะครับ ผมนับหนึ่งถึงสามนะครับเพราะผมเรียนจบน้อย อ่าหนึ่งสองสาม อ่ากันกันบูด
รัวๆเลย
ถ่ายรัวๆเลยครับถ่ายรัวๆ
รัวๆเลย เฮ้
อ่าโอเคครับ อ่าเดี๋ยวเรียนเชิญท่านประธานถ่ายภาพแต่ละสีอ่าแต่ละสีนะครับอ่าสีแดงก่อนเลยครับเรียนเชิญคณะครูด้วยนะครับคณะครูด้วยกรรมการ ผู้มีเกียรติ อ่าเรียนเชิญนะครับ คนคน อ่าเดี๋ยว ยกหน่อยเดี๋ยวมันลง โอ้โห อ่าโอเค อ่ามาฝั่งนี้นี่ ทุก อะไรซ้อนไหล โอ้ลืมผาไอนางนางเอ้ยนางอะไรนะ <laughs> ผาแดงนางไอ ลืมลืมลืมโอ้ ครับฮะ ผิวขาวเลยนี่ <laughs> อ่า นะครับ อ่ามาครับแห่บุญบั้งไฟมาบุญบั้งไฟเอออ่ะด้านหน้าด้านหน้านี่ด้านหน้า นี่ ฮะ บอสนี่คุกเข่าได้ไหม อ่านั่งเลยนั่งเลย อ่าไปฝั่งนู้น โอเคครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าโอเคครับอ่าตั้งลงนั่งลงเลย ออกเฉียงเฉียงข้างๆหน่อยปุญญวีไปไปนู่นปุญญวี อ่านี่นี่นี่ โอเคอ่านี่ อ่าโอเคนะครับ อ่าสีน้ำเงินเตรียมพร้อมครับโหสีน้ำเงินนี่ไม่ต้องบอกเลยนะครับนี่ แน่น่าจะได้รางวัลกองเชียร์ประจำปีนี้นะครับนี่ <laughs>
กว้างหน่อยนะครับ หนึ่งสองสาม ดูครับผมการบูดครับหนึ่งสองสาม นี่อะไรครับ
โอเคครับขอบคุณคณะสีแดงนะครับนะเดี๋ยวเชิญท่าน ฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอยู่อยู่ที่เดิมก่อนที่ก่อน ภาพอีกหนึ่งภาพ เมื่อกี้เราถ่ายไปแล้วไปต่างประเทศ แต่นี่เราจะส่งไปหาเพื่อนบ้าน ฮะ โอเคครับโอเคครับอ่ะขอบคุณสีแดงครับอ่าแถวเหมือนเดิมครับ อ่าต่อไปสีน้ำเงิน นะครับสีน้ำเงินนะครับ โอ้โห เราจะเห็นว่า บวช ครับเดินธุดงค์มาหลงทางมานะ ยกอันนี้ออกไหม
เวลาครูพีเรียกพยายามฟังว่าครูพีเรียกอะไรลูกใจเย็น
อ่าด้านหน้า
มามาถ่ายรูปให้หน่อยก็วิ่งไปเลยใครก็ได้คนหนึ่งวิ่งไปเลยไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวลูกเก่งมากเก่งมาก
อ่าพร้อมยังครับ อ่ายิ้มหวานๆครับ ชีส หรือพูดคำว่าเป๊ปซี่ อ่ะโอเคครับเรียบร้อยครับอ่าเรียนเชิญนักกีฬาประจำที่เหมือนเดิม ประจำที่เหมือนเดิมนะครับอ่าแล้วก็อ่าเรียนเชิญท่านประธานอ่าที่นั่งรับรองครับ ก่อนที่เราจะได้แยกย้ายไป อ่าประจำเต็นท์แต่ละสีของตัวเองนะครับอ่าเรา พิธีกรก็จะให้นักกีฬาได้ อ่า อ่า อ๋ออ่าตอนนี้ท่านประธานติดธุระติดภารกิจนะครับอ่านักกีฬาทั้งหมดตรง เคารพท่านประธานในพิธี ครับในนามโรงเรียนนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับท่านจำรัดปัตตานังนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลาหมอนะครับที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิด งานกีฬาสีสันติพัฒน์เกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในลำดับต่อไปก็จะให้ขบวนนักกีฬานั้นได้เดินเคลื่อนขบวนเข้าสู่เต็นท์กองอำนวยการของแต่ละสีครับ ก็ วันนี้ก็ถือว่า เป็นปีที่สุดยอดนะครับนะขบวนพาเหรด แต่ละสีนะครับโอ้โห นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสีไหนจะ ได้รางวัลชนะเลิศขบวนพาเหรดแล้วก็การแสดง กีฬาปีนี้นะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับผู้ปกครองนะของลูกนักเรียนนะครับมาที่เต็นท์กองอำนวยการนะครับมีกาแฟมีอะไรนะฮะให้ ผู้ปกครองนะครับได้ ได้รับประทานนะครับเรียนเชิญนะครับผู้ปกครองครับผู้ปกครองที่เต็นท์กองอำนวยการนะครับเรียนเชิญเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนี่ที่ท่านเสียสละเวลามาดูลูกๆนักเรียนของโรงเรียนสันติพัฒน์เรานะเป็นกีฬาสี นะครับปีนี้ นะครับซึ่ง ให้กำลังใจ นะครับลูกหลาน นะครับ เป็นการส่งเสริมวัฒนธรรม เน้นให้ลูกนักเรียนนั้นได้ออกกีฬา ออกกำลังกายโชว์ความสามารถต่างๆนะครับโอ้โหจะเห็นได้ว่าปีนี้นี่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็มีผู้ปกครองร่วมชมด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ปกครองเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้ ส่งบุตรหลานมาร่ำเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับถึงแม้จะเป็นโรงเรียนที่อยู่ในป่านะครับแต่ประสิทธิภาพการเรียนการสอนความสามารถกีฬาอะไรต่างๆไม่เคยน่ากว่าโรงเรียนอื่นแน่นอนนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ผู้ปกครองให้ความมั่นใจ นะครับแล้วก็ ผู้ปกครองเองก็สามารถติดตามข่าวสารต่างๆนะครับได้ที่ เฟซบุ๊กของโรงเรียนเฟซบุ๊กไลน์ต่างๆนะครับก็สามารถเข้าไปดูภาพย้อนหลังสวยๆงามๆนะครับรับชมทางช่อง YouTube นะครับของโรงเรียนก็สามารถเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆของโรงเรียนได้ นะครับ ก็ ทันทุกข่าวสารนะครับทันทุกข่าวสาร นะครับ ขอแค่เพิ่มเพื่อนนะเราก็จะได้ทราบข่าวสารว่าโรงเรียนของเรานี่มีผลงานมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับซึ่งเมื่อกี้ถ้าเราได้ดู นะครับหรือผู้ปกครองได้ทราบ คือการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนนะเป็นงานที่โชว์ความสามารถ นะครับของ โรงเรียนเราก็ได้ไปแข่งขันหลายรายการ นะแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศได้ไปแข่งขันต่อในระดับชาตินะที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะซึ่งจะดำเนินแข่งขันในวันที่ สามสิบมกราคมจนถึงวันที่หนึ่ง นะครับซึ่งลูกๆนักเรียนที่ได้เป็นตัวแทนก็ทำการฝึกซ้อมแล้วก็จะไปแข่งขันต่อในระดับชาติที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับกิจกรรมที่ได้ รับรางวัลชนะเลิศที่ได้ไปต่อในระดับชาตินะครับก็จะมี การ เป่าแคนเป่าแคนเดี่ยวนะครับเป่าแคนเดี่ยว วิชาดนตรีศิลป์อีสาน ครับคุณครูโชคชัยสารรัตน์เป็นผู้ฝึกสอน นะครับรายการต่อไป การประติมากรรมในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นะครับนี่เราก็ได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นตัวแทนไปแข่งต่อในระดับชาตินะครับฝึกซ้อมโดยคุณครูทัศไทยพลมณี นะครับและรายการกิจกรรม ที่สามนะครับก็คือการประกวดภาพยนตร์สั้นนี่ครับดีไม่ดีนี่ เรียนโรงเรียนสันติก็จะคือดารานักร้อง ครับ นักร้อง ทดสอบโอ้ไม่ค่อยดี อ่าก็จะมีกิจการประกวดภาพยนตร์สั้นนะครับที่ได้ไปต่อนะครับหลังจากที่ไปแข่งเสร็จแล้วก็จะอ่าได้ทำการเผยแพร่ให้ ผู้ปกครองนักเรียนได้รับชมนะครับว่าการแสดงของนักเรียน ภาพยนตร์สั้นนี่เป็นแบบไหนถึงได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับนี่ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านการฝึกซ้อมและอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านรักษาการท่านรองบันเทิงสุภกรรมนะครับแล้วก็คณะครูทุกคนทุกท่านนะครับที่ ได้ส่งกำลังใจ ร่วมเชียร์นะครับ <laughs> นี่ครับโอเคนะครับกระบวนสุดท้ายนะครับ ครับเรียนเชิญ แขกผู้มีเกียรตินะครับที่นั่งรับรองครับ ครับในช่วงนี้ก็จะให้แต่ละสีนะครับเตรียมความพร้อมที่จะมาแสดงนะที่กลางสนามบริเวณสนามและเรียนเชิญผู้ปกครองครับ ที่อยู่ทางด้าน มุม มุมโน้นนะครับนะมาที่กอง กองอำนวยการนะครับจะมีเก้าอี้นั่งนะครับไว้รับรองท่านนะครับมีกาแฟหวานๆนะครับกินแล้วก็หลับเหมือนเดิมนะครับกาแฟทุกวันนี้นะครับ <laughs> มีกาแฟมีขนมให้นะครับก็เรียนเชิญนะครับก็งบประมาณในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็ได้ความร่วมมือจากคณะครูจาก หน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับที่ได้ร่วมสนับสนุนบริจาคนะไม่ว่าจะเป็นขนมรางวัลถ้วยกีฬา นะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้อนุเคราะห์สนับสนุนมา ด้วยดีตลอดมานะครับนะ
วาทีวิ่งไปถ่ายตอนเขาเข้าไป ซุ้มตัวเองหน่อยไป
อ่าตอนนี้ คณะกรรมการทั้งห้าท่านนี่ก็กำลัง
ไปด้วยกันเลย ถ่ายสีน้ำเงินก่อนแล้วถ่ายสีแดง
กำลังเขาเรียกว่าอะไรกำลังสอดแนมสอดแทรกไปอยู่ใน
ตอนเขาจัดสวยๆจะได้ถ่ายครับ
แต่ละสีนะครับไปดูความประพฤติความเรียบร้อย นะครับแล้วก็ให้คะแนนต่างๆนะครับมาดูกันว่าปีนี้สีไหนจะ ได้รับรางวัลชนะเลิศนะในการประกวดขบวนพาเหรด นะครับประกวดการแสดงนี่ยิ่งปีนี้มีการแสดงให้ชมให้ด้วยนะครับนะพิธีกรเองก็ไม่ไม่เคยดูนะเดี๋ยววันนี้จะได้ดูเขาบอกว่าจะเซอร์ไพรส์นะก็รอติดตาม ชมนะครับนะก็สามารถถ่ายภาพบันทึกวิดีโอเก็บไว้เป็น ที่ระลึกนะครับเผยแพร่ต่อไป นะครับอ่า อ่า การแสดงแต่ละสีนะครับนะก็จะให้ สีน้ำเงิน นะครับแสดงก่อน นะสีน้ำเงินถ้าพร้อมแล้วก็ตั้งแถวแล้วก็มาที่กองอำนวยการมาที่กลางสนาม นะครับถ้ามีไฟล์เสียงมีอุปกรณ์มีเทคนิคอะไรต่างๆก็มาแจ้งที่ อ่า โฆษกตรงนี้ได้นะครับนะแจ้งที่พิธีกรจะได้เตรียมเพลงเตรียมอะไรต่างๆนะครับเวลาเราเปิด การแสดงนะครับถ้าไม่มี ก็อาจจะให้เราหรือเราจะเตรียมมาเองก็ได้นะครับนะซึ่งทุกสีก็ได้มี ลำโพงส่วนตัวแล้วนะครับสงสารลำโพงนะครับนะสงสารมากบางทีนักเรียนนี่เปิด เต็มคาราเบลเลยนะครับ แม่เล่นเอาซะดอกเกือบขาดนะครับ ถ้าดอกขาดเรามีฮอนให้นะครับฮอน
ลำโพง
ฮอนคูเฮ้
เฮ้ย
ไม่
ต้องไปอีกตัวนึงเนี่ยเดี๋ยวนี้
ฮะ ไม่อีกตัวอยู่นู่น นะครับวันนี้เราก็จะได้ ดูการ อะไร การพากย์กีฬามันๆนะครับมันๆนะครับจากคุณครูจิรายุนะครับนี่ คุณครู รุ่นใหม่ไฟแรงนะครับท่านจะได้มา พากย์กีฬา มันๆนะครับให้ผู้ปกครองคณะครูและก็นักกีฬาได้รับชม นะครับ อ่ะนะครับประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับสีที่จะได้ทำการแสดงก่อนก็คือสีฟ้า นะครับสีฟ้า เออสีน้ำเงิน เออ อะไรนี่ ลงสีได้นี่ อ่าช่วงนี้ก็รอความพร้อมก่อนนะครับ